ສະບາຍດີพี่น้องทุกคน มื้อนี้สิมาอัปเดตสัตว์เลี้ยงอยู่บ้านเนาะ ว่าจะเป็นจั่งใดไปเบิ่งกัน ก่อนอื่นก็มาเอาหญ้าหวานเนาะ อันนี้ก็เป็นหญ้าอิสราเอลหรือหญ้าหวาน เอาไปให้อันหนูแกตบี้กับหนูตะเภา แล้วก็มาเอาถั่ว ถั่วหยังก็บ่รู้ลืมชื่อมันละ เป็นถั่วที่ปลูกให้สัตว์โดยเฉพาะเลย อันนี้ก็เป็นถั่วคือกันเนาะ แต่เป็นตระกูลถั่วคือกัน แต่ก็ลืมชื่อมันคือกัน บ่ได้ บ่ได้เบิ่งชื่อ เหลือแต่ปลูกเนาะ บ่ได้อ่านเบิ่งชื่อว่ามันชื่ออิหยังหั้นนะ แต่ว่าเป็นอันแนวที่ว่ามันมักแรง หนูแกตบี้เนาะ กับหนูตะเภา ฮ้องตั้งแต่การเปิดประตูเนาะ ได้ยินเสียงประตูมันก็ฮ้องท่าแล้ว ตัวหนูแกตบี้ที่มันตอนมันอยากแล้วมันฮ้อง มันมาใกล้เรา แต่พอมันบ่อยากแล้วก็มันก็วิ่งแบบนี้ มันตื่นเป็นสัตว์ที่ตื่นเนาะ หนูแกตบี้นี่ แบบว่าเราเปิดประตูหรือว่าเราย่างกายมันก็เต้นไปลี้ไปอันเข้าบ้านมัน แต่ว่าถ้าเราอยู่ไกลมันก็ออกมา มันอันออกมาซะตอนมันอยากนั่นแหละ ตอนมันบ่อยากมันก็บ่ออกมา มันก็บ่ฮ้องเนาะ กินโคตรเก่งเลย อันนี้แป๊บเดียวมันก็เบิดเลยนี่ กินเก่งแล้วก็ขี้ตลอด ตอนนี้ยังขี้บ่เป็นบ่อนเทื่อ อันเหี่ยวแล้วเป็นบ่อนแล้ว แต่ขี้ก็ยังขี้อยู่ในอันพื้นอยู่ แต่หนูตะเภาเนาะ มันมาก่อนเดะ มันรู้แล้ว ทั้งขี้ทั้งเหี่ยวมันก็ขี้อยู่บ่อนโตที่เราให้ขี้ แล้วก็มาต่อที่ไก่เนาะ อันนี้ก็สิผสมอัน ผสมหัวอาหารใส่อ่าเปลือกหอยเนาะ เพราะว่าไข่ไก่แจ้มันบางแรงอะนะ บางเทื่อก็แตกไข่ออกมาก็แตก ก็เลยต้องผสมกาบหอยให้มันแข็งเสริมกระดูกมันเนาะ เป็นไก่แจ้ขาวหางดำเนาะ ก็ยังบ่ทันได้ลูกเทื่อ ได้ชุดหนึ่งแต่ว่าได้ลูกตัวเดียว ฟักมันบ่มีเชื้อ ไก่มันเตี้ยโพดก็จะว่าบ่ หรือว่าพ่อมันบ่ทับติบ่ หรือว่าจั่งใดมันถึงบ่มีเชื้อไก่หั้นนะ เห็นบางคนก็ว่าขามันสั้นโพด อันไก่ผู้บ่ถึง อันนี้ก็คือเก็บไข่มาแล้วเนาะ ไข่ทั้งสองแม่เลย อันนี้คือไข่ทั้งลุ่มเนาะ เอาตัวเอามาก่อน ไข่ตัวนี้แม่นไข่อยู่ทางเทิงเนาะ จะยาวแน่ ตัวนี้จะเอามาสุดหลังหาก็ไข่ครั้งแรก อ่ะ มาต่อที่ลูกไก่น้อยเนาะ อันนี้ก็ได้สามโตสามสายพันธุ์แล้วก็สามสี โตหนึ่งก็สีลายออกดำดำ แล้วก็มีสีขาว แล้วก็มีสีไข่ มีสามสีเนาะ กินอาหารโคตรเก่งเลยนี่ ใหญ่ไวแต่แป๊บเดียวตอนนี้ก็ได้ประมาณสองทิศเนาะ มีแต่โตบักงามๆเลย กำลังงามส่ำนี้นะ กำลังเป็นตาแพง โตไก่ ยังบ่ทันขี้ดื้อแฮง แล้วก็มาต่อกันที่แบ้เนาะ อันนี้ก็ไปตัดกฐินมาเรียบร้อยแล้วโคตรร้อน ช่วงนี้อะฝน ฝนแล้วก็แดด แดดก็โคตรร้อน ถ้าได้ฝนก็ฝนเนาะ ฮ้องตั้งแต่อันยังบ่ทันฮอดโมงพู้นแบ้ก็ได้ หิวมันก็ฮ้องเนาะ เจ้าของก็ฮอดโมงพู้นแหละจั่งไปเอาอันกฐินมาให้มัน สี่โมงห้าโมงอะ อากาศมันเย็นแหน่จักหน่อย แต่แบ้ฮ้องตั้งแต่หนึ่งโมงสองโมงพู้น ก็บ่ได้ไปเอาให้มัน แบ้นี่ก็เลี้ยงมาได้ประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วจากที่ซื้อเขาเจ้ามาเนาะ แล้วก็มาต่อที่ไก่เนาะ เอาหยวกกล้วย แหน่แดงก็ยังบ่ทันหลายเทื่อ ก็เลยต้องเอาหยวกกล้วยให้มันช่วงนี้ กำลังปลูกกำลังขยายเนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนบ่อนปลูกใหม่ หาก็ปลูกเนาะเมื่อวานนี้ กำลังขยายแหน่แดง สิเอาให้ไก่น้อยก่อนช่วงนี้นะ ไก่ใหญ่ก็ยังเทื่อ มีแต่หยวกกล้วยนี่แหละ จักคิดหยังอยู่เนาะ ตักเอาหัวอาหารไก่น้อยนะ สิเอามาใส่แหละ คิดไปคิดมาแล้วมันบ่แม่นเด้ต้อง <laughs> สมองไปไสเบิด ก็เลยต้องตักเอาใหม่ เปลี่ยนกระสอบ เปลี่ยนเป้าโลด อันนี้ก็ผสมกับข้าวแน่เนาะ ข้าวเหลือจากมาให้ไก่แจ้ ซื้อมาให้ไก่แจ้ บ่ได้ให้ไก่แจ้มันบ่กิน ก็เลยเอามาให้ลูก อ่า มาให้ไก่ไข่ ช่วงนี้ฝนตกตลอดเนาะ ดูแลไก่เป็นพิเศษแน่ มื้อนี้ก็อากาศดีแน่ มันแดดพอสมควร แดดพอสมควรร้อนเลยแหละ เบิ่งอันความร้อนสิคือสิบ่พ้นเลย เพราะฝนก็คือสิบ่แดดเลย ตอนนี้ไก่ก็ยังบ่ทันไข่เบิดเทื่อเนาะ ไข่บ่ทันฮอดครึ่งของมันซ้ำบ่จัก แม่นยังบ่ทันครึ่งซ้ำ ไข่มีแต่หกหน่วย บางมื้อก็เจ็ดหน่วย บางมื้อก็ห้าหน่วย อันนี้ความบ่หลายปานใดไก่ แล้วก็มาให้แบ่งมาให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ลูกเพิ่นก็ได้ตัวหนึ่งแล้ว ฟักออกมาได้ตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็มาแบ่งให้ลูกไก่เนาะ อันนี้สุด สุด อ่า สุดแบบแรกๆเลยที่อันซื้อไข่มันมาเพาะเองเนาะ ได้ประมาณสองเดือน สองเดือนปลายนี่แหละ ขี่ใจห้างเนาะ ความคอกมันหอม บ่ได้ขยายเนาะ มันเท่านี้ เอาออกข้างนอกก็ย้านหมากิน เลี้ยงหยังก็บ่ได้เนาะ อยู่ทางนอกอะหมากิน ไก่ก็เอาออกนอกบ่ได้ ก็ต้องจำใจเอาไว้อยู่ทางในนี่ นี่ความดื้อของมัน บินขึ้นบินออก บินขึ้นบินออก บางเทื่อนะ อาหารจนเหี่ย จนสูญ บางเทื่อก็สูน อยากให้ <laughs> อาหารเหี่ยเนาะ มันบินขึ้น แล้วก็มาเอาแหน่ แหน่แดงให้ไก่เนาะ อันนี้ไก่สุดใหม่ก็ยังมันบ่กินหยวกกล้วยก็เลยต้องมาเอาแหน่แดง ไปให้มันแทนผสมกับอาหารเนาะ ลดต้นทุนว่าซั่น ยังใครบ่ได้ซื้ออาหารเทื่อ แต่ว่ามันก็ตุ้ยธรรมดาอยู่เลย ตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นระดับหนึ่งแล้ว ในอาหารของมัน อาหารไก่น้อยเนาะ แต่ไก่แจ้ก็กินอาหารไก่น้อยนี่แหละ นี่จะมีไก่ตีสองโตวแล้วก็ไก่บ้านพันธุ์ผสมสองโตว สีดำๆนะคือไก่บ้านพันธุ์ผสมนะ แต่ละโตใหญ่กว่าไก่ตีฉันก็งงคือกัน ไก่ตีคือว่าน้อยๆแท้ ไก่ตีนี่เบิ่งบ่ออกเลยว่าตัวผู้ตัวเมียกับไก่พันธุ์ผสมนี่คือๆกันเลย เขาจะว่ามีตัวผู้ตัวเมียว่าซั่น ค่อยซื้อมา แต่เบิ่งนี้อันโตพันธุ์ผสมนะสีดำคือกันแล้วก็โตคือกันเลยบ่ได้อันหางสั้นหางยาวเลย บัดนี้ให้อาหารเรียบร้อยแล้วก็มาให้น้ำเนาะ มื้อนี้สิเสริมวิตามินมัน ให้วิตามินก็ให้ทุกมื้อหั้นแหละ ช่วงนี้ฝนตก แต่ก็มื้อพิเศษแน่ให้ยา ยาดีหวัดเนาะ ยาดีหวัด ยาแก้หวัด ยาอิหยังนี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวมันบ่สบายต้องต้านไว้ก่อน บางเทื่อมันก็บ่กินอาหารเนาะ มันแบบบ่กินอาหารบ่เก่งคือตอนแดดหั้นนะ ช่วงฤดูฝนหาอิหยังบ่ได้ก็เอามีดโคลนเลย อันโตเป็นกระปุกนั่นคือวิตามินเนาะ อันโตเป็นถุงนั่นคือยา นี่เอามาให้มันก็แล่นไปกินเลยทุกโตเลย มักกินน้ำเนาะ อันไก่ไข่นี่กินน้ำโคตรเก่งเลย แต่ว่าไก่อันธรรมดาบ่ค่อยกินเด้ไก่แจ้ นี่ก็ให้ทุกโตเนาะ ให้ทุกคอก ไก่น้อยไก่ใหญ่ ช่วงนี้ก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษแน่ เดี๋ยวเพิ่นตายไก่แฮ่งน้อย มีบ่หลายคือเขาเนาะ ก็ต้องใส่ใจแน่ ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษ ว่าซั่น เอามีดโคลนคือเก่า มาให้ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะ อันนี้ กินอาหารแป๊บเดียว เบิดแล้ว มาท่าแล้ว บางตัวกินอิ่มมันก็บ่กินอีก โดนๆมันก็กินเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยก็เบิดละ อันนี้ก็กินอิ่มแล้วก็บ่กิน แล้วก็พอ พอมันอยากมันก็ตอดกินอีก แล้วก็มาเอาไก่ไข่มาเก็บไข่ไก่เนาะ เก็บไข่ไก่ช่วงนี้ก็มันไข่ยังใหม่อยู่เนาะ ยังบ่มีไข่ใหญ่นะ ยังมีแต่เบอร์หยังก็บ่ฮู้ เบอร์สี่เบอร์สามบ่จัก เบอร์ห้าก็มีบาง บางหน่วยบางเทื่อมันน้อย มันไข่ใหม่ แล้วก็มาเอาไข่ไก่พ่อพันธุ์ไปเข้าตู้ฟักเนาะ ไปเก็บไว้เข้าตู้ฟัก แล้วก็มื้อนี้สิมาเปลี่ยน อ่า ฟางเนาะ มาเปลี่ยนเฟือง แล้วก็ใส่หัว อันใบสีไข่แหน่ ใบหัวสีไข่ เพื่อกันแมลง กันแมงไม้ กันไห่อิหยังมาตอมมารบกวนเวลามันไข่อิหยังซี้นะ แล้วก็เปลี่ยนแหน่ มันโดนแหน่ ก็เลยต้องเปลี่ยน หัวไชไข่ก็ตัดไปเมื่อวานนี้ตากแห้งไว้พอดีเนาะ สิเอาเฟืองเข้าไปอยู่อันบ่อนไก่น้อยแหละ พอดีมัน มันแทบบ่มีแกบแล้วนะ มีแต่ขี้มันบ่ได้ ยังบ่ทันได้เอาขี้มันออกเนาะ เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนเอา เดี๋ยวสิมีไก่ใหม่ลงมาก่อน สิได้เปลี่ยนแกบใหม่ แกบเราก็เอาไว้ อ่า เฮ็ดปุ๋ยเนาะ ไปใส่พืชผัก เดี๋ยวสิปลูกผักปลูกหยังก็พอดีมีฝุ่นแหน่ อันจุทางเทิงนะมันบ่ทันไข่จักเทื่อเนาะ ก็เลยบ่ได้เปลี่ยนแกบอ่าบ่ได้เปลี่ยนเฟือง มีแต่เอาอันหัวใบหัวไชไคร้ใส่ก็พอเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละทุกคน การอัปเดตสัตว์เลี้ยงเนาะของเฮาเนาะของข้อย เดี๋ยวสิมีอัปเดตต่อไปเนาะ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากติดตามคลิปเฮาแล้วก็เอ่อฝากติดตามช่องเฮาแล้วก็ฝากทุกคนอ่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะทำคลิปต่อไปเนาะ เป็นกำลังใจกันต่อไปว่าซั่นสิเฮ็ดคลิปหยังต่อไปก็ฝากนี่เด้อทุกคนบายแล้วบายแล้ว